ช่วงนี้ปลายปีแล้วครับพี่เจี๊ยบ
ใช่
ถ้ายังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรต้องรีบทำนะพี่อะมีปะ
ทำไมอ่ะยังไม่มีเลยยังไม่ได้คิดเลยปลายปีแบบนี้อยากจะหาที่ไปเที่ยวซะหน่อย
อุ๊ย อยากหาที่ไปเที่ยวใช่ไหม่ไปซ้อมฮันนีมูนใช่ไหม
ใช ใช่
ไปที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้เลย
เออน่าสนใจค่ะ
นะฮะเพราะเมื่อวานนี้นะเขามีงานเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับงานใหญ่ประจำปีครับผมงานเปิดไฟให้ต้นคริสต์มาสนะครับอย่างยิ่งใหญ่เลย
ค่ะ อืม อืม
มีเหล่าดาราเซเลบริตี้นะครับมาร่วมฉลองกันเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหเป็นเทศกาลแห่งความสุขนี่ไง
ค่ะ โอ้โห
ยิ่งใหญ่จัดเต็มกันไปเลยนะครับและนี่
จริงนี่
เซเลบริตี้คนนี้ไม่มาไม่ได้
เอ
แม่ชมครับชมพู่
อ
อารยานะฮะกับเจ๊เกลน้องแอบิเกลนะน้อง so cute เกินไปหรือเปล่า
<laughs>
แก้มแดงมาก
แก้มแดง
นะฮะแล้วก็ยังมาพร้อมกับนี่เลยฮะสาวๆ 4EVE นะมาร้องเพลงกันครบเลยทีเดียว
ค่ะ
รวมถึง2หนุ่มเจดไบเบิลด้วยแฟนคลับโอ้โหมารอกรี๊ดกันเยอะมากเลยครับ
ค่ะซึ่งงานในปีนี้นะคะต้นคริสต์มาสเขาก็ collab กับ ART TOYS ด้วยนะเป็นต้นที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวและเป็นการจับมือกับศิลปินผู้ออกแบบชื่อดังนะคะขนทัพ
โอ้
ART TOYS มาตั้ง 56 ตัวนะเธอและอีกหนึ่ง ART TOYS สุดเซอร์ไพรส์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากน้องแอบิเกลก็คือตัว Secret ที่ชื่อว่าเกลขนาดนะคะ 4 เมตรสูงที่สุดในโลก
ตัวนี้เลย
ดูเธอน่ารักมา
ถูกต้อง <laughs>
ก ถูกต้องเหมือนน้องเกลเป๊ะเลยนะคะซึ่งงานนี้แม่ชมบอกว่าเป็นการออกงานใหญ่ครั้งแรกของน้องก็เลยต้องมีการ brief คิว brief งานกันนิดนึงและแน่นอนความน่ารักแบบนี้และรอยยิ้มธุรกิจของน้องเกลก็เลยเรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าแฟนๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
สวัสดีสวยๆ สวัสดีสวยๆ ก้มหัวเยอะๆน้องเกลมาเปิดไฟต้นอะไร
ต้นคริสต์มาส
อ่าฮะ Jingle bell
Jingle bell
ก็ brief กันกับป้าเจี๊ยบว่าวันนี้ยังไงก็ต้องนอนกลางวัน เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเริ่มแบบโตแล้วก็มีนอนบ้างไม่นอนบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้คือยังไงก็ต้องให้นอนเซ่นไหว้ทุกอย่าง เดี๋ยวพาไปจุ่ม เดี๋ยวซื้อสกูตเตอร์คันใหม่ให้ พอมาถึงข้างหน้าก็มีแบบก็เหมือนมีงงนิดนึงมีงงนิดนึงเพราะว่าถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดละตั้งแต่แบบเหมือนมีคิวมี sequence เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆตัวนี้เหมือนน้องขนาดไหนครับเราดูจากรูปอะไรเงี้ยชม
ก็เหมือนนะก็อย่างที่พวกพูดบนเวทีเมื่อกี้นะคะก็แบบแอนหน้าแอนหลังเนาะแล้วก็แบบว่า ป้องแขนป้องขาเขาอะไรเงี้ย
ที่เป็นกองจุ่ม
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวต้องติดตามค่ะ ต้องติดตาม
จริงๆก็แสดงว่าถ้าต้องติดตามมันก็ต้องมี6 character
อะไรป้าเจี๊ยบก็รอจุ่มจ้าสายจุ่มมา
เอ อใส่จุ่มรอจุ่มเลยอยากได้ตัว
เหรอ
Secret ตัวนั้น
น่ารักเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
น่ารักจริงๆ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ